กับ
ตำอะไรครับป๊อปปี้
บังฮุงครับบังฮุง
ตำบักฮุง
ครับบังฮุงครับบังฮุง
อ่าใส่พริกกี่เม็ดคะ
สองสามครับสามครับ
โอ้สามเม็ดเลยอุ้ยอย่างนี้ซีดซาดเลยสิ อุ้ยดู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 
เอาช้อนให้หน่อย
ดูนะคะ
อันนี้อะไร
อุ้ย อ่ะตำอีกตำอีกอ่าอ่าอ่า อ่าต่อไป
ครับพี่เอาอันนี้ไปไหนเนี่ย
ทำอะไรต่อคะทำอะไรต่อ
เอาไปให้ครูชิมครับ
อุ้ยดูนะคะ
หิวข้าวมีดละเพื่อนมีดละมีด
อ่าต่อไปทำอะไรต่อ
มีดละ
ท่าตำเขานะคะอุ้ยคล่องแคล่วว่องไว อุ้ยผู้เชี่ยวชาญอ่าต่อไปใส่อะไร
ใส่ กระเทียมครับ
อ่า
ก็ใส่เส้นบะหุ่งครับ
อ่าใส่เส้นหมักฮุง
เอา ใส่ครับใส่เลย
อ่าแล้วหนูปรุงรสแล้วยังหนูปรุงรสแล้วยัง
อ้าลืมเลยครู อ๋อ แค่นั้นก็พอแล้วมั้ง
อ่ะอะไรอีก
แล้วก็
เส้นอะ
น้ำปลา
น้ำปลา
แล้วก็เส้น
อะไรอีกคะ
เส้น
มีผงนัวไหมลูก
มีมีค่ะ
มีน้ำตาลไหม
ไม่
ไม่เหรอ อ๋อ
แต่มันอร่อยนะครูไปไปนะ
อ่ะแล้วผงนัวหนูอยู่ไหน
ไหนล่ะ เอ้า
อ่ะใส่เส้น อ่ะใส่เส้น
ผงชูรสเราหาย ผู้ขับหายครับ
อ้าว ใครเอาไป
ผู้ชูรสขับหายครับอ๋อนี่เอา
อุ้ยขาดไม่ได้เลยนะคะนี่ของแซ่บนี่
ใส่เยอะอีกใส่เยอะอีกเยอะอีกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อีก
อ่า อ่า อ่า
หุย
อุ้ย
ครับ
ใส่เยอะยิ่งแซ่บ
ใส่น้ำปลาร้าด้วย ใส่แล้ว
ใส่แล้วอุ้ย
ช้อนคนช้อนคนด้วยช้อนคนด้วยใส่อีกครับใส่อีกครับ
มันจะไม่เค็มใช่ไหมครับ
ครับผมลองชิมดูแล้วนะ
โอ้อ่าโอเค
ชิม
อุ้ยดูท่าตำเขาโอ้ยเป็นพ่อค้าได้เลยนะคะเนี่ย อืม
อันนี้ผมตำเองเลยครับ
เหรอคะ โอ้อ่ะเอาช้อนคลุกดูสิเอาช้อนคลุกดูสิ
เฮ้ยพี่แล้วไม่บอกหนูตั้งแต่ที่แรกหนูก็มีอยู่ก็ไม่บอก
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมก่อนแบบนะ
แซ่บบอ
อันนี้ไม่เอาคุกเหรอ
แซ่บบอ แซ่บบอเพลิน
จ้าครับ
อุ้ยแซ่บเหรอคะอุ้ยแซ่บเลย
นี่เอานี้ตักหนึ่ง สักทีเดียวก็
อุ้ย อุ้ยสีนี่มันใช่เลยอ่ะ
ใส่บนกันแล้วก็ไปส่งครูเลยเหรอ ส่งละ
อ่ะอ่ะอ่ะยกโชว์คุณครูสี อุ้ยแซ่บ